ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa จะมา มัดผมสูงนะวันนี้ lifestyle by somsa วันนี้จะมาแนะแนวงานคนอ้วนนะคะ คนแบบ หุ่นอวบอย่างซังซ่าอย่างเงี้ย หรือจะใหญ่ big size กว่าซังซ่าอีก แต่ว่า ลูกค้าวันนี้ big size กว่าซังซ่านะคะ แต่ทีนี้ซังซ่าจะมาอะไรนะเขาเรียกอะแนะแนววิธีแก้ไข คนที่อวบเราควรระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเราแก้ทรงอะนะ เราจะคำนึงถึงอะไรมากที่สุดนะคะ เรื่องของคนอวบที่มาแก้ไขเสื้อผ้านะคะ มาค่ะอันหนึ่งเอวนะคะ อย่ารัดมากนะคะ คนอวบนี่จะอึดอัดค่ะ คือสมมุติว่าเอวของเขาอยู่ที่ 36 ให้เราอยู่ที่ 37 นะคะ เผื่อๆไว้นิ้วหนึ่งนะคะ เทคนิคของการ DIY ของหุ่นคนหุ่นอวบอะค่ะ แล้วทีนี้ หน้าท้องนะคะ อย่าให้รัดนะคะ ถ้าหมายถึงว่าถ้าเอาลงมา เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งเอามาเนาะ ยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลยลูกค้า สมมุติว่าหน้าท้องก็อย่าให้รัดมากนะคะ ให้มีอย่าฟิตมากอะค่ะ คนหุ่นอวบแล้วเป็นไปได้อย่าตัดผ้านะคะ อย่าตัดผ้านะคะ อย่างสมมุติว่าเอาเข้าอย่างเงี้ย ให้เก็บตามแนวตะเข็บของลูกค้าไว้นะคะ จะเอาเข้ากี่นิ้วอะ เป็นไปได้ให้ตัดน้อยที่สุดค่ะ เพราะว่า ลูกค้าจะเอาไว้แก้เข้าแก้ออกทีหลังค่ะ อันนี้คือช่างซ่าจะเจอบ่อยค่ะ เดี๋ยว เข้าพอดีเดือนนี้แต่เดือนหน้าแกะและ แต่ถ้าเขาหุ่นลงเราก็เอาเข้าได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า เอาเข้าอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราเก็บข้างเข้าอย่าง เราเอาเข้าใช่ไหมคะ สมมุติเอาเข้าอย่าพยายามตัดผ้านะคะ ถ้ามันเหลืออยู่นิ้วนึงก็ให้เก็บเป็นตะเข็บใหญ่ไว้เลยนะคะ อย่าไปตัดผ้า หมดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต้องคิดเผื่อลูกค้าขยายเข้าขยายออกด้วยนะคะ แต่ถ้ามันเยอะไปก็ตัดนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เรื่องต้นขามาที่ต้นขานะคะ คนอวบอะ ดูต้นขา เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าต้นขา ต้นขาก็อย่าให้รัดนะคะ ต้องดูนะคะ ให้สมมุติว่าต้นขารอบขาเขาอยู่ที่ 30 เราก็ต้องเหลืออยู่ที่ 32 ให้เขานะคะ อย่ารัดมากนะคะ คนหุ่นอวบเนี่ย คือให้ปล่อยไปได้ข้างละ2นิ้วก็ปล่อยไปค่ะ เพราะว่า อย่ารัดค่ะ ต้องแต่งตัวแบบสไตล์แบบ หลวมๆอะค่ะ หลวมๆไว้นะคะ ถึงเขาจะสั่งมาในไซส์ใหญ่เกิน แต่เวลาเราขยายหรือเราตัดผ้าเราควรจะคำนึงถึงการใส่สบายให้คนอวบนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่ช่างซ่ามาแนะนำนะคะ แล้วก็ ตัดขา เวลาเราโหลดขาเข้าอ่ะ ขาพวกเนี้ย ถ้าเป็นไปได้อย่าแตะนะคะ หรือว่าถ้ามันใหญ่เกินก็เอาเข้าแหละ แต่ให้คล้ายๆอะไรนะ อย่าให้รัดนะคะ คนพวกนี้สบายๆนะคะ เพราะว่าคนอวบอ่ะ จะมีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ อย่าไปรัดรูปของเขานะคะ อันนี้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ การเอาเข้าก็อย่าให้เล็กนะคะ เพราะคนหุ่นอวบส่วนมากจะไม่ชอบรัดรูปนะคะ ตามที่ช่างซ่าสังเกตนะ ถ้าใหญ่เกินก็แค่เอาเข้าให้เขาอะค่ะ แต่อย่าเยอะ แล้วก็ คำนึงถึงเอวอย่ารัดเกิน สมมุติ 36 ก็ปล่อย 37 คือกำลังหลวมๆหน่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องไปรัดฟิตนะคะ ยิ่งผ้าไม่ใช่ผ้ายืดอะ อย่าเอาไปเข้ารัดให้เขานะคะ แล้วก็ให้สังเกตที่ต้นขากับหน้าท้องค่ะ คนที่หุ่นอวบอะ อย่าให้ฟิตนะคะ ให้ใส่สบายๆ เน้นการใส่สบายของคนหุ่นอวบนะคะ แล้วเวลาเราเก็บที่แบบว่า ใหญ่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราเป็นไปได้ถ้าเนื้อผ้าไม่เยอะก็กรุณา ทำเป็นตะเข็บให้เขานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดผ้านะคะ นี่คือข้อคิดนะคะ ต้นขาหน้าท้องเอวนะคะ แล้วก็ปลายขาอย่าเล็กนะคะ เน้นให้ใส่สบายพวกคนอวบๆนะคะ นะคะ ช่างซ่ามาแนะแนว DIY ให้ ลูกค้าคนอวบอะค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำหนัก 80 กิโล <laughs> ช่างซ่าว่าช่างซ่า 70 แล้วลูกค้าช่างซ่ายิ่งหนักกว่าช่างซ่าอีก 85 กิโล <laughs> วันนี้เจอลูกค้า เนี่ยเห็นไหมคะ ตัดก็พอดีพอดีแหละค่ะ แต่ถ้าปลายขาใหญ่ เราต้องเอาเข้าแต่ไม่ใช่รัดรูปนะคะ สไตล์พวกนี้จะเน้นใส่สบายอะค่ะ นี่แหละข้อคิดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ วิธีแนะแนว DIY ผ้าคนหุ่นอวบอะค่ะ